มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมร้านคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดใหม่ ที่ต้องบอกเลยว่าขนมน่าทานมากๆ ของคุณแม่คนสวย คุณพลอยชิดจันทร์นั่นเองค่ะ สำหรับคุณพลอยชิดจันทร์และสามีอย่างคุณเคนฮุงนั้น มีธุรกิจหลักๆ อย่างที่หลายคนทราบกันดี นั่นก็คือธุรกิจส่งออกลำไยอบแห้งไปยังประเทศจีน ภายใต้บริษัทไทโทนอินเตอร์เนชั่นแนลเทรดจำกัด ซึ่งคุณพลอยดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ ทั้งยังมีการขยายธุรกิจไปจับตลาดผลไม้สด เช่น ทุเรียน มังคุด มีการขยายโรงงานผลิตจากเดิมที่จังหวัดลำพูน ไปสู่แหล่งผลิตผลไม้สดที่จังหวัดจันทบุรีและนครพนมด้วย ซึ่งไม่ได้ส่งออกผลไม้ไปที่แค่ประเทศจีนเท่านั้น แต่ยังส่งออกไปที่สิงคโปร์ ฮ่องกง เวียดนาม มาเลเซียอีกด้วย เป็นครอบครัวที่ทั้งเก่งและขยันสุดๆ และล่าสุดนี้เธอยังได้เปิดร้านคาเฟ่ร้านใหม่ ร้านของเธอจะบรรยากาศดีแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ ร้านคาเฟ่ของคุณพลอยชิดจันทร์และหุ้นส่วน มีชื่อว่า คริสป์คาเฟ่ ตั้งอยู่ที่ถนนสิรินธร ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ภายนอกร้านตกแต่งได้สวยงาม มีโซนนั่งเล่นพักผ่อน ภายในร้านดูกว้างขวาง สะอาดสะอ้าน ครัวของร้านคุณพลอยลงทุนนำเข้ามาทั้งเซต เพื่อให้ได้ขนมที่อร่อย คุณภาพสูง ซึ่งครัวซองของร้านเป็นครัวซองสไตล์ฝรั่งเศส แป้งด้านนอก บางกรอบ เนื้อสัมผัสด้านใน นุ่มหอม กลิ่นเนยแท้ น่าทานมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลต่างๆ ผ่านทางเพจ Facebook คริสคาเฟ่ ได้เลยค่ะ เป็นร้านคาเฟ่เปิดใหม่ของคนดัง บรรยากาศดี ขนมก็น่าทานอีกด้วยค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ